บนเวทีมันยังไงคะ
มันคือโชว์หรือมันคือ inner
ก็แต่งงานแล้ว
พูดไม่เกรงใจสี่คนที่สี่คู่ที่เหลือเลย
เราเราเราจะขิงเราขิงสี่คู่ที่เหลือเลยนะบนเวทีกินขาดเลยอ่ะ
นิดนึงอ่ะ เพราะว่าเราแบบทำอะไรก็ได้ไง
เออ
แล้วแล้วหมากว่าไงบ้างคะแบบเขาเขินไหมหรือว่าเขาก็เต็มที่
ก็เขินเพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนที่ซ้อมมาเป็นแค่หอมแก้มค่ะ
ไม่มี เออ
แล้วเราก็เลยเพิ่มเพราะว่าเพลงเรามันช้ามาก มันช้ากว่าคนอื่นเขา เราก็เลยแบบว่า
อ่า อดใจไม่ไหว
เออ
เออ
ใกล้กันขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ
นิดนึงไม่ไม่หรอกก็คือคนละคนละแบบทุกคนก็จะมีโชว์คนละแบบของเรา
เออ
มันก็ก็เป็นใน stage ที่แบบเหมือนแต่งงานแล้วเป็นเป็นคู่กันแบบ
ได้ยินเสียง
อีกอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
อ่าไม่งั้นถามความรู้สึกว่าโชว์เราจากปีก่อนๆกับปีนี้มันแตกต่างไหมอารมณ์ข้างใน
ปีที่แล้วอะไรนะ
หลายๆปีที่ผ่านมาต้องโชว์
อ๋อกับพี่โอ
ใช
หลายๆปีที่ผ่านมาต้องโชว์คู่กับพี่
่ปีที่แล้วเป็น
โอ
หมากเนี่ยอารมณ์มันเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แล้วก็จนมาคบกัน แล้วก็ เดทกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมั่นกัน แล้วก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนก็อยู่กับช่องสามแล้วก็เกิดมาจากช่องสามมาด้วยกัน
รักกันที่ช่องสาม
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้าเกิดที่ช่องสาม
รักกันที่ช่องสาม
อ่ะไหนก็ไหนงั้นอวยพรช่องสาม
สี่ปีห้าสิบสี่ปีเนาะไหนๆปีนี้ก็จัดเต็มความหวัง
ห้าสิบสี่ปี
ค่ะปีนี้ก็จัดเต็มแล้วก็ยังมีละครอีกมากมายเลยนะคะ
ของเรา
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มาวันนี้แล้วก็
ปิดยังคะ
ที่แบบที่จริงๆคือ support เราทุกๆปีแล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะ รู้สึกแบบเอออบอุ่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าช่องจะผลิตละครดีๆ ให้คนดูอีกเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานเป็นร้อยๆปีเลย
ค่ะอ่ะพูดถึงวันเกิดสามีปีแรกหน่อยสิ วันเกิดสามี
ค่ะ
ในฐานะสามี
ก็เขียนอะไรก็ได้
อีกเหมือนเดิม อ่ะพิเศษยังไงบ้างอะปีนี้พิเศษยังไงบ้างอาจจะ status ขยับขึ้นละ
status ขยับก็แบบ มันก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้สึกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรวะ
มันรู้สึกแบบ
คลาย ปื้ม ปื้มปีผ่อนคลายรีแลกซ์
ไม่อ่ะ
อธิบายความรู้สึกที่ใช่
อ่ะ
มันมันเป็นยังไงในใจมันรู้สึกยังไง
รู้สึกมั่นคง เออใช่ไหมรู้สึก
stable stable
รู้สึกมั่นคงมากขึ้น แล้วก็แบบ เหมือนประมาณว่ามั่นใจแล้วก็
คนคนนี้จะอยู่กับเราตลอด
เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเลยอะค่ะ ปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจในในผู้ชายที่เขาแบบเป็นคือเขาเป็นค่อนข้างที่จะเป็นแมนคนหนึ่งที่แบบสุภาพบุรุษ
แล้วในคอมเมนต์ที่บอกว่าเขาเป็นของเราของเราของเราคนเดียว
ใช่ก็
อันนั้นคือยังไงคะ
ก็ของเราแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
เออหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออแล้วจริงจริงๆพอแต่งงานนี้เราการซื้อของขวัญยังไงมันยากไหมหรือว่าไม่ต้องแล้วคือมาเป็นของขวัญกันละกัน
เออ หรือมีอะไรให้ไหม
คิมจริงๆก็ยากนะ เพราะว่าเขาก็มีทุกอย่างแล้วอะแต่อันนี้คิมซื้อเป็น voucher ให้เขาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า
อ๋อ่
ใช
ของสปอนเซอร์เหรอ
อ๋อก็คือตัดจบก็คือไม่ต้องแบบให้ไปเลือกเอง
เลือกเอง
ให้ไปเลือกเอง <laughs> ก็เป็น voucher แล้วก็ให้ไปช้อปปิ้งเอาเอง
มูลค่าเท่าไหร่คะ
ไม่เยอะค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้เยอะมากใช่ค่ะ
เอ อแล้วเขา
พิมขอย้อนถามในคลิปที่เป็นไวรัลหน่อยที่มีคนถามโลกสองใบ
โลกสองใบโลกสองใบ
โลกสองใบ
ความในใจตอนนั้นมันมาจากไหน
ตอนนั้นมันคือยังไง inner มันยังไง
ก็มีคนถามอะค่ะที่ถามเยอะมากเลยอะค่ะ
ในไลน์
เราก็เคยบอกตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วว่าเราแบบเป็นคนที่ไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้เลย แล้วก็คงไม่มีวันที่จะรับได้ เราก็ไม่รู้นะว่าแบบอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าถ้าแบบ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะสิ่งที่ถูกต้องมันก็คือต้องอยู่ตรงเนี้ยเอ่อมันจะมีโลกสองโลกสามโลกสี่ไม่ไม่มีวันเกิดขึ้น
จริงๆพี่หมากคุยเรื่องนี้ไป
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเออสีหน้าเราเป็นนางเอกเราเป็นนางเอก
ฮะ
เอาไปได้
เราเป็นนางเอก
เอาเหรอ
พอพูดไปแล้วสีหน้าสามีเราเป็นยังไงบ้าง
เออ
เขารู้เขารู้เพราะว่าเราแบบ เรากระซิบบอกเขาทุกวันเลย
อ่ะกระซิบเพื่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่านะเลย
อันนั้นไม่กระซิบแล้วเนาะโอ้
ไม่ไม่แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ มันก็คือต้องเป็นอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแสดงรู้ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้มันจะมีอะไรตามมา
เราคาดโทษไว้ไหมหรือแบบเราตั้งโทษไว้ไหม
เราตั้งใจว่าเราเราคงไม่เอาอ่ะ
ตั้งใจว่า
เออ
เออมันมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ไม่ให้เกียรติกันมากที่สุดแล้วอ่ะเราคงรับไม่ได้
แต่สามีทำให้เรามั่นใจ
พี่หมากบอกว่า
ก็สิบปีแล้วยังไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ
ไอ้
ซึ่งพี่หมากบอกว่า ถ้ามีก็คือบ้านบึ้มเลย
บ้านบึ้ม
บ้านบึ้ม
บ้านบึ้มเป็นเสียงเบาๆ
ไฟไหม้
ไปไหม
ไม่ไม่เอออ่ยู่กันที่ไหน
ใช
ไอ้ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องจะไปฝากไข่จะไปเตรียมตัวมีลูก
อ่ะ อ่าเนี่ยตอนแรกคนลุ้นว่าท้องแล้วเหรอ
ก็เนี่ยฝากอยู่ค่ะกำลังกำลังอยู่ใน
อ้าวเหรอ
process ที่กำลังฝากอยู่ค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามคิมกลัวการต้องเจาะไหมมันต้องจิ้มหมายถึงต้องจิ้ม
มีน้อง
วันแรก
ฮอร์โมนอ่ะ
ๆก็กลัวค่ะ แต่ว่าพี่หมากก็ช่วยจิ้มด้วย
อืม
ก็พี่หมากผสมยาอะไรให้อะไรเงี้ยก็ ก็ถือว่าเป็นทีมเวิร์กสนุกดีค่ะ
เหตุเหตุผลที่เราอยากจะตั้งใจฝากไข่ไว้เพราะอะไรยังไงหรือว่า
แป๊บนึงสนุกยังไง
คือเรา
ปกติเขาบอกมันเจ็บมันมันต้องทรมานมันต้องนับ
มันสนุกมันเหมือนแบบ เหมือนเรามีฟาร์มแล้วเราก็ต้องเลี้ยงไข่
โอเคโอเคโลกบวกเออโอเค
มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมั้งค่ะแต่ว่าคือเราแบบเราตั้งใจที่จะฝากเพราะว่าเรายังไม่ได้จะมี
เออ อ่าอ่า
เออเรายังไม่ได้คิดจะมีเร็วๆนี้ แล้ว
ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อน
ใช่แล้วด้วยอายุของเราแล้วอ่ะคุณหมอก็เลยแนะนำว่า
ฝาก
งั้นฝากไปก่อนแล้วก็ once ที่เราอยากมีจะได้ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ยังมี backup plan ให้เราได้ค่ะ
อ่า
อืม
ถามอีกเรื่องหนึ่งพี่แอนพี่แอนบอกว่าจะไม่รับขวัญหลานใดๆทั้งสิ้นแล้ว
แล้ว
ได้เหรอ
พอเขาบอกว่าเราเป็นตำนานไปแล้วพี่แอนเลยกลัวการใส่ซอง
เขาบอกว่า คิมรวยกว่าพี่อีกบอกว่าสองผัวเมียรวยกว่าพี่อีกนางบอก
มีอะไรจะบอกพี่แอนไหมหรือว่ายังไง
หลานเลยนะ
อ้าวเปลี่ยนนโยบายตอนนั้นงานแต่งนี่หลานเลยนะ
ใช่เพราะว่าพี่แอนคือตัวตั้งตัวตีเลย
เออ
ที่ทำให้เราสองคนมารักกันน่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้อง
เออ
support ไปตลอด
ใช่ต้อง support
อุ้ยถึงถึงยันลูกเข้าโรงเรียนเลยปะเนี่ยลูกลูกบวช
ใช่
ลูกบวชเลยเหรอ
ยันลูกแต่งงาน
อ๋อ
คนแรกเลยใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าก็ต้องพี่แอนก็ต้องมีสิทธิ์เป็นแม่ทุนหัวเลยนะ
เป็น Godmother ใช่ไหม
ยกให้เลย
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
พูดเลยเดี๋ยวจะออกใน YouTube เลยพี่แอน
ยกให้เลยค่ะพี่แอน
ให้ยกให้แล้วยังไงอ่ะพี่เรียกยังไง
ให้พี่แอนดูแลค่าใช้จ่ายค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่าง
อ๋อ
เอาล่ะพี่แอน
ค่าคลอดอะไรหมดเลยนะ
แสดงว่าแสดงว่าคิมก็ไม่ติดถ้าพี่แอนจะเป็นแม่ทุนหัวให้ลูกเรา
ไม่ติดค่ะ
ยกให้
แต่ตอนนั้นจะกี่ปีแล้ว
ก็พี่มาบอกอีกสองปีจะมีน้องแล้วปีม้า
เออดีมาไง
อ๋อ เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะทุกอย่างคือต้องดูที่งานอะว่าละครจะจบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากบอกพี่แอนว่าเตรียมเงินไว้รับขวัญหลาน
เออ มองกล้องกลางแล้วบอกพี่แอนค่ะถ้าเรามีลูกลูกยังบวช
พี่แอน อย่าจำไอ้จำคำที่สัญญาไว้ได้ไหมคะ
จริงจังหน่อยจริงจังหน่อยเออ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 
ก็ก็แค่อยากจะขอให้พี่แอนแบบดูแลลูกคิมนะคะฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.